สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ วันนี้วันสิ้นปี หกสี่ นะครับ มาฟังสรุปข่าวสารมาตรการภาครัฐกันนะครับว่าในช่วงสิ้นปีนี้แล้วก็นำไปถึงรอยต่อนะครับ วันพรุ่งนี้วันปีใหม่นะครับ แล้วก็ช่วงเดือนมกราคมนะครับ มีข่าวสารมาตรการอะไรสำคัญบ้างนะครับ เริ่มกันที่วันนี้เลยครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวานะครับเป็นวันสุดท้ายที่ท่านจะสามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสามได้ คำว่าวันสุดท้ายหมายถึงว่าถ้าหากว่าท่านเหลือวงเงินนะครับอยู่ในโครงการคนละครึ่งที่เป็นฝั่งของเงินภาครัฐเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ตาม วันนี้ท่านใช้ได้เต็มที่ก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ฉะนั้นแล้วใครที่วันนี้เหลือเงินของภาครัฐเหลือมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะเสียโอกาสไปนะครับ ท่านใช้ได้เต็มที่ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลังจากนี้ไปนะครับเมื่อเกิน ห้าทุ่มของวันนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุดนะครับการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสสาม เข้าสู่วันพรุ่งนี้ หนึ่ง มกราคมเงินของภาครัฐก็จะตัดกลายเป็นศูนย์นั่นเอง ส่วนเงินที่ท่านเติมเข้าไปนะครับ ท่านสามารถที่จะโอนออกมาเข้าบัญชีธนาคารได้นะครับ เพราะว่าเป็นเงินของเราเอง หรือจะเอาติดไว้อยู่ในแอปเป๋าตังก็ได้ เพราะว่าแอปเป๋าตังก็สามารถใช้งานได้ ช่องทางอื่นๆได้อีกนะครับ มีประโยชน์ด้านอื่นๆด้วย เช่นชำระค่าสินค้าบริการต่างๆเป็นต้นนะครับอันนี้ไม่เป็นไรครับ จะเอาไว้ก็ได้หรือจะโอนออกก็ได้นะครับ เพราะว่าโครงการคนละครึ่งเฟสต่อไปเฟสสี่จะมาอีกทีก็ต้องเดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะครับ ฉะนั้นก็จะเว้นไปสองเดือนนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้ใครมีโอกาสก็ถ้าหากว่าวงเงินวงเงินยังเหลือก็สามารถไปใช้สิทธิ์กันได้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็เป็นวันสุดท้ายเช่นเดียวกันของการใช้สิทธิ์โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับที่เป็นในช่วงของการใช้สิทธิ์ e-voucher ที่ภาครัฐคืนมาให้ในช่วงที่มีการใช้จ่ายแล้วได้เงินคืนมาก่อนหน้านี้ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเช่นเดียวกันที่ท่านจะสามารถใช้ e-voucher ได้ ฉะนั้นแล้วใครยังมี e-voucher อยู่ก็สามารถไปใช้ได้เลยนะครับ วันนี้วันสุดท้ายนะครับ เน้นย้ำนะครับ และนี่คือสองมาตรการที่จะสิ้นสุดภายในวันนี้เลยนะครับ ก็คือสิ้นปี หกสี่ นั่นเองนะครับ มาว่ากันที่วันพรุ่งนี้ครับเข้าสู่ปีใหม่นะครับ หนึ่ง มกราคม หกห้า นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีเงินเข้าตามปกตินะครับ คนใช้บัตรรายเดิมนะครับ จะยังมีเงินเข้าบัตร ไม่ว่าจะเป็นเงินต้นเดือน สองร้อย สามร้อย เงินค่าเดินทาง เงินค่าแก๊ส เงินส่วนต่างผู้พิการ เงิน ชดเชยค่าน้ำค่าไฟในกรณีที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเป็นไปตามที่กำหนดนะครับ ก็ยังได้ตามปกติทุกอย่างยกเว้นเงินเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาก็ได้กันมา บวกเข้าไปอีกเดือนละห้าร้อยใช่ไหมครับ มกราไม่มีเงินเพิ่มกำลังซื้อแล้วนะครับ เหลือแค่เงินต้นเดือน สามร้อย สองร้อย เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ที่เคยมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชน วันพรุ่งนี้ หนึ่ง มกราก็ไม่มีเงินอะไรเข้ามาแล้วนะครับ ฉะนั้นแล้วบัตรประชาชน เงินที่เป็นเพิ่มกำลังซื้อวันนี้สิ้นปี หกสี่ ก็เป็นวันสุดท้ายเป็นโอกาสสุดท้ายเช่นเดียวกันที่จะสามารถใช้เงินเพิ่มกำลังซื้อที่จะเข้ามาในบัตรนั่นเองนะครับ และนี่คือ จุดรอยต่อสำคัญนะครับของบัตรสวัสดิการนะครับทีนี้ ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราลุ้นกันว่าหลักเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับจะเข้าครม.แต่ก็ยังไม่เข้าแสดงว่าจะต้องมาเข้าครม.ในช่วงมกราคมหกห้าเมื่อเข้าครม.แล้วถึงจะได้รับทราบว่าบัตรสวัสดิการ จะลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่ลงทะเบียนที่ไหนหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรฉะนั้นตอนนี้ ทุกท่านยังไม่ต้องสอบถามเข้ามานะครับว่าบัตรสวัสดิการลงทะเบียนที่ไหนลงเมื่อไหร่นะครับคนเก่าต้องลงไหมกรณีคนเก่าต้องลงไหมอันนี้ ชัดเจนแล้วว่าคนเก่าต้องลงใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการเลยทั้งคนเก่าคนใหม่แต่ว่าลงทะเบียนที่ไหนเมื่อไหร่หลักเกณฑ์ทางการเป็นอย่างไรยังไม่มีใครตอบได้ครับเพราะว่าต้องเข้าครม.ในช่วงเดือนมกราก่อนนะครับ ฉะนั้นแล้วสมมุติว่าเมื่อมีการเข้าครม.แล้วทุกคนก็มีหน้าที่ไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการสวัสดิการแห่งรัฐทั้งคนเก่าคนใหม่ เมื่อใดก็ตามเมื่อลงทะเบียนเสร็จก็มีช่วงของการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ประกาศใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการจึงยกเลิกไปนะครับแล้วไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดนั่นเองนะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆของบัตรสวัสดิการนะครับ ทีนี้หนึ่งมกราคมวันพรุ่งนี้ก็ยังเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของการเริ่มต้นใช้สิทธิ์โครงการที่ชื่อว่า ช้อปดีมีคืนช้อปดีมีคืนนี้ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับเฉพาะคนที่มีรายได้สูงเพียงพอที่จะถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีสามารถเข้าร่วมโครงการนี้นะครับแล้วก็ไปลดหย่อนภาษีในปีหกห้าได้คำว่าเข้าร่วมโครงการก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแค่ว่านับตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์หกห้า ท่านที่ต้องการจะใช้สิทธิประโยชน์นี้ก็ไปจับจ่ายกับร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สินค้าและบริการนะครับแล้ว เก็บใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไว้สามารถที่จะ จับจ่ายและมีวงเงินสะสมสูงสุด สามหมื่น บาทในการจับจ่ายช่วงเดือนครึ่งนี้เก็บใบเสร็จไว้ทั้งหมดแล้วก็รอไปยื่นภาษีปีหกห้าแล้วก็จะมี ช่องให้กรอกเวลายื่นภาษีว่าเราจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะครับ โครงการช้อปดีมีคืนนั่นเองนะครับนี่คือ โครงการที่จะเริ่มในวันพรุ่งนี้นะครับไปตั้งแต่หนึ่งมกราคมหกห้าถึงสิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านั่นเองนะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของมาตรการใหม่วันพรุ่งนี้นะครับทีนี้มาดูกันเรื่องของเงินเยียวยาบ้างนะครับ เงินเยียวยาตอนนี้นะครับที่กำลังเปิดรับคนใหม่จริงๆนะครับที่กำลัง จะมีผลก็คือนะครับ เงินเยียวยาผู้ประกอบอาชีพกลางคืนเท่านั้นไม่มีเงินเยียวยากลุ่มอื่นอีกแล้วนะครับก็คือผู้ประกอบอาชีพกลางคืนก็คือผับบาร์คาราโอเกะสถานบันเทิงถ้าหากว่าอยู่ในมสามสามไม่ต้องทำอะไรรอเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเลยแต่ถ้าหากว่าใครทำอาชีพกลางคืนและอยู่ในมสามเก้ามสี่สิบอยู่แล้วให้ไปรับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง เมื่อรับการรับรองแล้วนะครับก็จะรอรับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีการจ่ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ทยอยจ่ายมาเรื่อยๆทีนี้ใครที่ ไม่ได้เป็นสมาชิกประกันสังคมเลยแต่ประกอบอาชีพกลางคืนในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะต่างๆสามารถที่จะไปสมัครสมัครมสี่สิบนะครับภายในวันที่สิบสี่มกราคมหกห้า และรับการรับรองจากสมาคมและสมาพันธ์ดังกล่าวภายในวันที่ยี่สิบแปดมกราคมหกห้านะครับแล้วก็จะรอรับเงินที่เข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนเช่นเดียวกันซึ่งการจ่ายเงินเยียวยารอบนี้ทั้งมสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ที่ประกอบอาชีพกลางคืนเท่านั้นได้ ห้าพัน บาทนะครับนี่คือเงินเยียวยาที่ยังมีอยู่ทีนี้จะมีการต่อเวลาเงินเยียวยาสองโครงการซึ่งเฉพาะเรื่องนี้นะครับเป็นการต่อเวลาเท่านั้นไม่ได้มีการจ่ายเพิ่มหรือจ่ายจำนวนคนเพิ่มคือคนเดิมทั้งหมดที่ยังตรวจสอบคุณสมบัติไม่เสร็จ หรือยังโอนเงินไม่สำเร็จเท่านั้นหรือยื่นทบทวนสิทธิ์ไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ทราบผลเท่านั้นก็คือการเยียวยา ประกันสังคมมสามสาม สามเก้าสี่ศูนย์โดยมสามสามนั้นเยียวยาในเก้ากิจการเท่านั้นทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างมสามเก้ามสี่สิบคืออาชีพอิสระที่อยู่ในยี่สิบเก้าจังหวัดเท่านั้นที่ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์กับประกันสังคมไปแล้วไปตรวจสอบผลในเว็บไซต์แล้วผลยังไม่ขึ้น ยังไม่เปลี่ยนกลับมาเป็นผ่าน ยังมีเวลาในการเข้าไปตรวจสอบผลได้เพราะว่าเวลาของโครงการนั้นครม.อนุมัติให้ขยายไปถึง เดือนมีนาคมอีกสามเดือนที่ประกันสังคมยังมีเวลาในการตรวจสอบคุณสมบัติตรวจสอบการยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วก็โอนเงินให้สำเร็จ โดย โครงการนี้ แปลว่านะครับแปลว่าประกันสังคมมีเวลาในการทำงานมากขึ้นไม่ได้มีใครได้เงินเพิ่มนะครับอันนี้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้เท่านั้นคนที่ได้แล้วก็จบไปนะครับนี่คือสำหรับเงินเยียวยาประกันสังคมในช่วงที่ผ่านมาแค่ต่อเวลาให้ประกันสังคมทำงานเพิ่มเท่านั้น อีกโครงการหนึ่งก็คือเงินเยียวยา แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์ที่อายุเกินหกสิบห้าปีทำให้ไม่สามารถสมัครมสี่สิบและรับเงินเยียวยาของประกันสังคมเมื่อสักครู่ได้นะครับ ทุกคนที่ได้ไปลงทะเบียนกับกรมการขนส่งไว้แล้วนะครับกรมการขนส่งขอขยายเวลาไปถึงสิ้นเดือนนี้คือสิ้นเดือนมกอ่าสิ้นเดือนหน้านะครับคือสิ้นเดือนมกราคมหกห้า เพื่อที่กรมการขนส่งจะมีเวลามากพอในการประมวลผลแล้วก็จ่ายเงินแต่ไม่ได้รับไม่ได้รับลงทะเบียนเพิ่มแล้วก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มใครได้แล้วก็จบไปอันนี้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นตอนนี้จะมีเงินเยียวยาแค่สามโครงการเท่านั้นหนึ่งก็คือเยียวยาผู้ประกอบอาชีพกลางคืนอันนี้นะครับก็แค่นะครับคนที่มีหน้าที่ก็คือมสามสามรอรับเงินอย่างเดียวมสามเก้ามสี่สิบต้องรับการรับรองแล้วก็รอรับเงินด้วยด้วยการไปผูกบัญชีพร้อมเพย์รอไว้ใครที่ยังไม่ได้เข้า ประกันสังคมเลยก็ไปสมัครม สี่สิบ ภายในวันที่ สิบสี่ มกราคมแล้วก็รับรองภายในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี่คือเงินเยียวยาสถานบันเทิงที่ยังมีสิ่งที่จะต้องทำอยู่ นอกนั้นแล้วอีกสองโครงการคือเยียวยาประกันสังคมม สามสาม สามเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็ เงินเยียวยาแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์อันนี้ไม่ใช่โครงการที่มีผลอะไรนะครับเป็นแค่ภาครัฐขอเวลาเพิ่มเติมในการทำงานเท่านั้น นั่นเองฉะนั้นแล้วเงินเยียวยาที่มีสามโครงการนี้จะมีการ จ่ายคนใหม่จริงๆก็แค่หนึ่งโครงการก็คือเยียวยาผู้ประกอบอาชีพกลางคืนนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสามเงินเยียวยานะครับและของขวัญปีใหม่ที่มีเป็นข่าวลือกันว่าจะมีการจ่ายเงินเข้าบัตรสวัสดิการจ่ายเงินเข้าบัญชีโอนเงินเข้าเจ้าบ้านนะครับอะไรก็ตามที่เป็นการแจกเงินของขวัญปีใหม่หรือเป็นการแจกเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างนี้เป็นข่าวปลอมทั้งหมด ทุกท่านครับถ้าช่องใดนำเสนอข่าวแบบนี้ขออย่าไปสนับสนุนเพราะนี่คือตัวการที่ทำให้ข่าวปลอมแพร่ระบาดอยู่ในสังคมไทยทุกวันนี้นะครับทุกข่าวแจกเงินตอนนี้เป็นข่าวปลอมทั้งหมด เท่านั้นยังไม่พอครับบางครั้งข่าวบางช่องไม่ได้นำเสนอแบบตรงไปตรงมาคือพาดหัวให้เข้าใจว่ามีโครงการใหม่แต่พอเข้าไปฟังแล้วก็เป็นข่าวเดิมที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ควรไปสนับสนุนเพราะว่าขาดความมีจรรยาบรรณของสื่อและทำให้ประชาชนเดือดร้อนรำคาญนะครับฉะนั้นแล้วสิ้นปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังแล้วก็มีความรู้เท่าทันนะครับในการติดตามข่าวสารมาตรการต่างๆนะครับมากขึ้นนะครับหลังจากนี้ไปนะครับผมก็จะนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องนะครับที่เป็นข่าวที่สังคมกำลังรับกำลังให้ความสนใจ ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นห่วงทุกๆท่านนะครับในเรื่องของการมีข่าวสารที่เป็นข่าวไม่ถูกต้องข่าวปลอมเต็มไปหมดฉะนั้นจึงขอเน้นย้ำนะครับให้ทุกท่านติดตามข่าวสารจากแหล่งข้อมูลที่เป็นทางการภาครัฐเท่านั้นเพราะว่าบางครั้งเรามีเพจ Facebook หรือมีช่องใดๆก็ตามที่อ้างอิงข่าวที่ไม่ได้มาจากภาครัฐอยู่ดีคือการที่มีการสร้างข่าวกันขึ้นมาเองในภาคเอกชนหรือประชาชนทั่วไปแล้วช่องต่างๆก็ไปอ้างอิงเพจที่ไม่ได้เป็นทางการเหล่านั้นอีกฉะนั้นแล้วถ้าหากมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตั้งแต่แรกก็จะยิ่งทำให้ความบิดเบือนของข้อมูลนั้นแพร่กระจายกว้างมากขึ้นนะครับก็ขอเน้นย้ำติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางภาครัฐเท่านั้นเช่นกระทรวงการคลังเรามี Facebook ที่ชื่อว่าสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับ รัฐบาลมี Facebook Page หลักก็คือ Facebook Page ที่ชื่อว่าไทยคู่ฟ้านะครับถ้าหากว่าเป็นประกันสังคมก็มี Facebook Page ที่ชื่อว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับ และก็ต้องให้ระวังเพราะว่าบางครั้งก็มีเพจที่ตั้งชื่อคล้ายกันหรือลอกเลียนแบบกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านตรวจสอบแหล่งข้อมูลข่าวสารให้ดีๆสุดท้ายนี้สิ้นปีนี้ขอให้ทุกท่าน ก็ถือว่าขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะครับในสิ้นปีนี้แล้วก็ก้าวสู่ปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับแล้วก็มีความปลอดโรคปลอดภัยนะครับแล้วเราก็จะมาติดตามข่าวสารด้วยกันแบบนี้นะครับผมก็จะนำเสนอข่าวสารนะครับให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบข่าวสารที่เป็นจริงแล้วก็ต่อสู้ข่าวปลอมไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในวันสิ้นปีนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ